ใส่เส้นเข้าไปเลย
ใส่ลงไปเลยนะคะ
เฮ้ย เบลล่าใส่หมดห่อเลยเหรอวะ
ทำไมอะคนเยอะอะวันเนี้ย
โอ้ช็อกเลยอ่ะ คนอื่นเขากินกันเป็นเดือน ปกติเบลทำกับข้าวบ้างไหม
ความจริงแล้วชอบเลยแหละ
แล้วเคยทำให้ใครกินบ้างเอ๊ะ เบลล่าชิม
ฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลอยกับเบลค่ะ
พลอยกับเบ ล
โอ้ยวันนี้จะรับบทเชฟสาวนะคะ
เราเฉลยเลยเหรอ
อ้าวพี่พลอยชุดมันมาขนาดนี้แล้วพี่พลอย
โอเค วันนี้เรามีธีมค่ะคุณ ก็คือว่าวันนี้เราจะไปปิกนิกกัน
ปิกนิกที่ไหน
เดี๋ยวมันมีกิมมิกกิมมิก
พี่พลอยแต่ช่วงนี้เขาไม่ควรจะออกจากบ้านเราก็ควรจะแบบอยู่ในบ้านอะไรอย่างนี
เดี๋ยวเรารอ้ดูจนจบ ถ้าคุณอยากรู้ว่ามันจะเป็นปิกนิกยังไง เราจะ how to แก้เบื่อยังไง ก็ต้องดูจนจบ
ตายแล้ว
เพราะว่ามันไม่เป็นพิเศษแหม
คุณนี่นะไม่เคยธรรมดาเลยนะคะ
แอปแอปเนียนไม่รู้ แอปเนียนเหมือนไม่รู้ โอเคมา
มาทำกับข้าวกันดีกว่าวันนี้เราจะมาในส่วนของเมนูที่ทำง่ายๆเนาะทุกคนแบบทำกันได้อยู่แล้ว
ใช่ คือพูดได้ง่ายว่า อี พี เนี้ยเนื้อหาสาระแน่นมาก มีทั้งแบบไปปิกนิก
ค่ะ
มีทั้ง how to ว่าจะไปอยู่บ้านยังไงแก้เบื่อ มีทั้งสอนทำอาหาร
โอ้ย โอ้ยคิด
ครีเอทีฟคือเลิศ
คือเราเองที่คิด
ใช่แล้วได้
เรามาเริ่มกันเลยไหมคะ
ได้เลย ฉันรับบทเป็นกอร์ดอนแรมซี่ เธอเป็นเชฟป้อม ไป
ป้อมโอเคค่ะ
เชฟป้อม ส่วนประกอบที่เราจะต้องใช้นะคะ เราก็จะมีเส้นค่ะ มะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศ หมูสับ พริกไทย พริกป่นน้ำมัน
น้ำมัน
โอเคส่วนผสมมีแค่นี้เลยง่ายๆ
ต่างๆค่ะ
หาได้ในบ้าน เวลาเราจะต้มเนี่ย เทคนิคก็คือเราต้องใส่เกลือเข้าไปก่อนค่ะคุณ เพราะว่าเกลือเนี่ย มันจะทำให้เส้นมันเค็มๆหน่อย แล้วก็มันจะทำให้ความร้อนอ่ะมันกระจายทั่ว
อืม
เส้นมันจะสุกเท่ากัน
ใช่ ที่แบบมันไม่เกาะกันอะไรอย่างงี้เกี่ยวปะ
ใช่แล้วมันก็จะช่วยแบบทำให้แบบเหมือนแบบปกติแป้งเวลาต้มมันจะมีเหนียวเหนียวไหมอ่ะมันจะช่วยละลายตรงนั้นไม่ให้เส้นมันจับ
อ่าอ่า
โอ้โห
ว้าว
กอร์ดอนแรมซี่เวอร์แล้วก็นี่ใส่น้ำมันเข้าไปนิดนึง ไม่ต้องใส่เยอะเพราะเดี๋ยวเราไปใส่ตอนคลุกเส้นหน่อย
ค่ะ
อ่า เสร็จปุ๊บ
แน
เบลล่าก็ใส่เส้นเข้าไปเลย
่ ใส่ลงไปเลยนะคะ
เฮ้ย เบลล่าใส่หมดห่อเลยเหรอวะ
ทำไมอะคนเยอะอะวันเนี้ยใส่ครึ่งหนึ่งไหมหรือไง
โหช็อกเลยอ่ะ คนอื่นเขากินกันเป็นเดือน
ก็เห็นวันนี้แบบเอ้ยแบบ
แน่ว่ะ
คนเยอะไงดิฉันก็จะแบบว่าใส่ทั้งห่ออะไรอย่างงี้
แน่ว่ะ สุดยอดว่ะ เออ อ่ะ เสร็จปุ๊บเราก็จะมาหั่นมะเขือเทศ เดี๋ยวพี่จะให้เบลทำเมนูนี้ เพราะว่าพี่คิดว่าเบลเหมาะ ก็คือว่าเราจะหั่นเป็นลูกเต๋าเราก็หั่นครึ่งก่อน
หนูหั่นหมูหั่นหั่นหั่นหมูได้ปะ
อันนี้เป็น หมูหั่นมาแล้ว อ่ะไป เบลล่าหั่นหมดเลยแปดอัน
โอ้โห มาค่ะ
ยิ่งเราใส่เยอะอ่ะมันยิ่งดีรู้ป่ะเพราะว่ามะเขือเทศเขาบอกว่ามันกินสุกอะดีพี่อ่ะจริงๆที่พี่มาทำเมนูเนี้ยเพราะว่าพี่อ่ะ กินมะเขือเทศไม่ได้ไง
แบบดิบไม่ได้ใช่ไหมใช่เพราะว่า
พี่กินสุกก็ไม่ได้แบบกินในกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แต่ว่าพอมันมาเป็นแบบสปาเกตตี้มันค่อนข้างเละอ่ะ
อืม
มันก็จะ feel คล้ายซอสมะเขือเทศอ่ะ
เพราะว่ามันจะมีไลโคปีนออกมา
มีความรู
แน่น้อน
เออไลโคปีนว่ะ โอ้ยตายแล้วแม่ครัวแหวนใหญ่เวอร์ ปกติเบลทำกับข้าวบ้างไหม
ก็ทำบ้างนะแต่ว่าแบบ
นี่เข้าน้ำได้แล้ว
ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่คือไม่ไม่ว่างไงความจริงแล้วชอบเลยแหละเพราะว่าความจริงแล้วทำเองมันก็จะได้รสชาติแบบที่เราต้องการแบบเป๊ะๆไง
เออ แล้วเคยทำให้ใครกินบ้าง
แม่ไง
เอ๊ะ
ก็มีแต่แม่นี่แหละที่จะแบบว่าได้ ได้รับการกิน
แล้วช่วงที่อยู่บ้านนานๆตอนนี้พี่เบลพี่พลอยทำอะไรกันบ้างคะ
ก็ออกกำลังกายทุกวันนะแล้วก็เลี้ยงหมาอ่านหนังสือ
เลี้ยงแมวเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว
มีความแบบทำทำงานออนไลน์นะคะคุณอยู่บ้านก็แบบยังทำงานอยู่อะไรอย่างนี
ใช่ ลูกค้งลูกค้าอะไรก็เข้าโปรแกรม con call วิดีโอซูมสุดพลังอืม
สุดฤทธิ์ใช่ ตอนนี้คือแบบเซียนมาก
ดูซีรีส์อันนี้คือพี่เลย
อืม
เพราะว่าพี่ไม่นอนคนอื่นเขาท่องราตรีด้วยกันไปเที่ยวฉันท่องราตรีด้วยกัน
ดูซีรีส์จ้า
ดูซีรีส์ จะเป็นจีนอินเดียเกาหลีฝรั่งไทยก็มีทุกอย่างดูทุกชาติ
โอเคยอมแล้วจ้ะ
อินเดียก็ดูนี่ไงพระพุทธเจ้าไง
อะไรนะเอาขอชื่อเต็มขอชื่อเต็มอันนี้คือแบบเป็นซีรีส์ที่พี่พลอยภาคภูมิใจ
พระ พระพุทธเจ้า พระมหาอะไรนะ
พระพุทธเจ้าพระศาสดาโลกจ้ะ
เออพระพุทธเจ้าพระศาสดาโลกอันนี้คือดูจบเลยแล้วก็แบบอินมากแบบ ซาบซึ้งตึงใจมาก
ในส่วนของมื้อนี้ดิฉันเชื่อว่าพวกเราจะได้เออวิตามินเยอะมากค่ะ มะเขือเทศหนึ่งชามอ่ะทุกคน
คือตอนเนี้ยพอเส้นมันเยอะแล้วคือกอร์ดอนงงอ่ะ ป้อมกอร์ดอนงงมาก
ว่าไม่รู้จะช่วยยังไงกอดอน
โอเค โอเคโอเคโอเค
พี่พลอยกับพี่เบลเคยทำอาหารด้วยกันปะคะ
เคยดิไปเมืองนอกอะ
เคย
แต่เบลล่าไม่ค่อยได้ทำอ่ะเบลล่าเป็นรับบทนางกินอ่ะอืม
ทุกทริปที่ไปเมืองนอก เบลล่าจะเป็นแบบต้องรับผิดชอบเรื่องการทำคอนเทนต์ใช่ไหมคะแล้วเราอ่ะก็ต้องแต่งหน้าต้องทำผมเรากลัวทุกอย่างสายแล้วก็เลยเลือกที่จะ
เหมือน
finish ตัวเองแล้วก็โอ๊ยกับข้าวเสร็จพอดีเลยจ้า
คือเหมือนเหมือนเหมือนเขาทำตัวเหมือนเขาแบบเป็นแบบลิ้นเทพอ่ะแบบว่าอ่ะถึงเวลาเขาก็เดินมาชิมเดินมาชิม
แบบ ขาดอันนี้หรือเปล่า
อ่าแล้วนางครัวอย่างเราก็ทำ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 เวลาไปเมืองนอกอ่ะอยาก
แต่พี่พลอยอ่ะเป็นคนกินยากคือเวลาที่คนอื่นทำให้แล้วไม่ถูกใจอ่ะพี่พลอยก็จะแบบ
ฮะฮะฮะ ฮะ
เฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวทำเองจะเป็นอย่างนี้ตลอด
เรื่องราวของคนที่ทำกับข้าวให้เขาเขาตอบแทนเราด้วยการพูดว่าเราเป็นคนกินยาก ร้อน
เอาชามมา
ยังไงยังไงยังไงคะคุณ
เอาชามนี้เหรอเอาชามเอาเอาชามเอาชามไหนนะเอาชามไหนนะคุณพลอย
อุ้ยร้อนมือ ทำไม่เราต้องแช่เย็นเราต้องแช่น้ำเราต้องเอามาแช่น้ำ
เอาชามไหน เอาชามไหน
อ่ะไป อ่ะอ่ะไปปล่อยนะหนึ่งสองสามปล่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออไปเออเราต้องเอาเส้นแช่น้ำเส้นจะไม่ติด ได้ปะ
ได้ค่ะได้
หรอเราต้องไปปล่อยเหรอ
เอาเอาตะหลิวมาเอาตะหลิวมาเอาตะหลิวมาโกยเส้นเอาตะหลิวมาโกยเส้นเบลล่าปล่อยเบลล่าปล่อยเบลล่าเอาตะหลิวมาโกยเส้นก่อนอันนี้ข้างล่างเส้นตรงชามอ่ะเออ
เอาอันนี้ไหม
เออเอาโกยขึ้นไป
วุ่นวายที่แท้
เอาโกยขึ้นไปเอออ่ะเสร็จปุ๊บเบลล่าเอาน้ำมันมาใส่หน่อย
อือหือ
อันนี้คือแค่ให้เส้นมันลื่นๆเงาเงาสวยๆไม่ติดกันอะไรอย่างเงี้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วเยอะไปแล้ว
มันแพรบ
แล้วต่อไปขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำน้ำเปิดแก๊สก่อนแล้วก็ใส่นี่เข้าไปหน่อยนึงนิดนึงเสร็จปุ๊บเอาหมูใส่
ค่ะ
นี่ทำงานเลี้ยงงานบุญมาวะเนี่ย อ่าเสร็จปุ๊บไปแล้วก็ลวนหมูให้มันแบบพอจะสุกนิดนึงเดี๋ยวเราใส่มะเขือเทศ
อือหือ ลงไปเลยนะ
เออไม่ไม่ต้องให้มันแบบอย่างเงี้ยแหละแล้วเราอ่ะก็ทิ้งไว้ได้สักพักนึงอ่ะมะเขือเทศอ่ะน้ำในมะเขือเทศอ่ะมันจะออกมาเยอะเลย
อืม
พี่พลอยคือทำเมนูนี้บ่อยมากเลย
บ่อยมากมันง่ายอ่ะ
แล้วแล้วก็คือชอบกินนี้สุดด้วย
จริงๆพี่มีหลายเมนูอะเพราะว่าพี่เป็นคนค่อนข้างสวยอ่ะสวยสวยสวยอ่ะ
ได
ลาก็ทำได้แกงจืดแกงจืดก็เป็นเมนู
้
top hit อีกอย่างหนึ่งข้าวผัดก็ทำได้ทำได้หมดอ่ะ
แกง
มีฝีมืออ่ะแกงนี่ไม่ต้องทำไม่ต้องหั่นอะไรก็แกงได้
เอา
แกงได้เลยอยากอยากเริ่มไหม
จ้า เออไม่อยากจ้าไม่อยากจ้า
อยากเริ่มไหม
อ่ะแล้วพี่เบลได้ลองฝึกทำไหมเนี่ยค่ะขนมหม้อแกง
คนถามก็แกงเหมือนกันนะเนี่ยฮะ
ไม่ ช่วยดูด้วยว่า
แฟนคลับส่งอุปกรณ์มาสิคะ
ช่วยดูด้วยว่าความธรรมะทแมงของสปาเกตตี้เป็นยังไงกล้าจะถามหม้อแกงฉันบอกแล้วไงฉันขอย้อนคำเดิมที่ฉันเคยพูดเบลล่าเธอไม่ใช่ประดิษฐ์ปรดาเธอคือเบลล่ารานี
ง่ายๆเนอะทำให้ลูกหลานทานได้
เออไม่ไม่มีลูก
พูดรวม
อ่ะเริ่มปรุงได้เลยเราก็ใส่น้ำมะเขือเทศลงไป เสร็จปุ๊บเราก็ใส่พริกไทยพี่อะชอบเผ็ดๆหน่อย
อืม
และพี่อะชอบใส่นี่ด้วยพริกป่น
หรอ
แต่ว่าพี่ว่ามันแบบแซ่บๆดีอะ
อืมอืมอืม
เป็นยังไงเบลล่าชิม
ฮะ เติมอันนั้นอีกนิดนึงไหม
มันเป็นไง
หรือว่าเติม
นี่เชื่อได้ปะวะ
หรือเติมเผ็ดอีกนิดนึง
เดี๋ยวพี่ชิมเอง
นัวนัวเออใส่เกลือน่าจะตอบโจทย์
ได้แล้วชิมยังไงเนี่ย
ไม่รู้อ่ะมันติดแซ่บมั้ง
เดี๋ยวตอนนี้เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อือหือ
แล้วเดี๋ยวพี่จะไปจัดที่ปิกนิก แล้วเดี๋ยวเบลล่าจัดจาน โอเคป่ะแยกหน้าที่กัน
ได้ค่ะ
เออ แล้วพี่จะซื้อขนมปังกระเทียมอะไรมาด้วย เบลล่าเวฟด้วย
ฮะโอเคค่ะ
เออ โอเค ตามนั้น
เย้โอเคได้จ้าจัดจานจ้า
เออเออ จัดจาน โอ้ Welcome to Picnic Zone.
Oh my god this is picnic trip
Yeah, แล้วก็ outdoor you know
ในโรงรถ
outdoor เนี่ยลองรถถอยรถออกไปเมื่อกี้สองขาน
โอ้โห
เออ
ยอมใจคุณพลอยในความลงทุนนี้
ใช่ แต่ว่าพี่ยังลงทุนกว่านั้นน้อง วันนี้พี่ไม่ให้น้องนั่งชมแบบรถหรืออะไรอย่างนี้ลงรถหรอก พี่จะให้น้องอ่ะไปเปิดประสบการณ์ใหม่ เหมือนนั่งอยู่ในอเวนิวจริงๆ
จริงปะเนี่ย
จริงปันเนียต้องหยิบคอมก่อนหยิบคอม
อะไรอะ
นี่
เกิดอะไรขึ้น
นี่ก็คือว่าตอนนี้มันมีนวัตกรรมใหม่ ที่มันเป็นภาพแบบเสมือนจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเราไปยืนอยู่ตรงจุดจุดนั้นเลย
ว้าว
ก็คือว่าเดี๋ยวพี่เข้า World Wide Web ก่อน
อ่ะฮะ
World Wide Web v dash avenue dot co
อือหือ
enter
v ขีด avenue co
Yeah you know check it out เปิดมาปุ๊บเราจะเห็นน้องอุ่นใจยืนโลโลโก้หลาเลย
อ๋อ ก็คือยืนรอต้อนรับเราอยู่เลย
ใช่ แล้วก็มันเป็นเหมือนแบบลานพาร์คอเวนิวหรือแบบมันเป็นแบบเหมือนรวมตึกนั้นตึกนี้แล้วคือทุกตึกมันมีจริงเบลนึกออกปะ
คุณพระนี่
แต่ว่าเอ เอส เขาทำแบบเอามาอยู่ในจออ่ะ
นี่มันเป็นการรวมศูนย์การค้าเสมือนจริงครั้งแรกในโลกนะคะเปิดประสบการณ์แบบโอ้
ใช่
my god สามร้อยหกสิบองศา
สามร้อยหกสิบองศา
กับ v avenue dot co powered by เอ ไอ เอส ห้า จี ค่ะที่จะให้ทุกคนได้เปิดประสบการณ์ใหม่ได้เสร็จแล้วแบบ
ใช่ที่แรกใน
ในโลกค่ะ
โลก จะเป็นมือถือก็ได้จะเป็นแท็บเล็ต
อืม
จะเป็นคอม
อ่า
หรือจะเป็นอะไร เป็นจออะไรก็ได้แหละ แล้วเราเอานิ้วคลิกสัมผัส เราเข้าไปเลยในโลกนี้
ไม่ต้องมีการเดินทางไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นปลอดภัยด้วย
ไง กูต่อไปไม่ต้อง stream เกมแล้ว กู stream ห้างนี่แหละ ป๊อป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 
คุณพระอยากจะเข้าไปดูใน เอ ไอ เอส Virtual Store จังเลยค่ะ
แล้วพอเข้าไปใช่ป่ะ พอเบลกดเข้าไปแล้วเบลแบบ เนี่ยเราก็คลิกเข้าไปเองเห็นปะ
อืม หรูหรา
เออหรูหราหมาเห่าเด้อ
โอ้โอ้โอ้นี่คืออะไรคะนี่คือโปรโมชั่นหรือเปล่า
แล้วคือ ใช่
ฉลองเปิด เอ ไอ เอส Virtual Store นะคะ ตั้งแต่วันที่
ใช่
ยี่สิบเก้า เมษายนถึง หก พฤษภาค่ะ รับคูปองส่วนลดไปเลยนะคะ ตั้งแต่ สามพันบาท
สามพันบาท
หนึ่งพันบาทและ
หนึ่งพันบาท
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท
สำหรับสินค้าที่มีขายใน เอ ไอ เอส Virtual Store นะคะ
ใช่
และที่สำคัญ
โปรแรงมากพอสมมติเราเข้าไปใช่ป่ะตึกมันก็จะแบ่งเป็นโซนต่างๆเยอะแยะมากมายเลยใช่ป่ะเราอ่ะมันจะมีตัวหนังสือคอยกำกับเรามันเล่นไม่ยากระหว่างทางเขาจะกดคูปองมาให้คุณเด้งป๊อปตลอดคุณไม่ต้องกลัวคุณพลาดโปรโมชั่นใดๆเพราะว่ามันจะขึ้นมาให้คุณตลอดเวลา
อ่า ถูกต้อง อืม
เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันดีกว่า
อยากไปดูมากเลยค่ะ
นี่กดชั้นสองปุ๊บ นี่
โอ้โห
แล้วเราก็หมุนดูสักหนึ่งรอบพึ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 บ พึบพึบเสร็จปั๊บ
นี่ไง นี่ไง มีขายเนี่ย ซิมการ์ด
นะใช่แล้วก็มีน้องอุ่นใจช็อปแล้วก็มี
อ่า
เอ ไอ เอส ห้า จี Play วี อาร์
เออ พี่พลอยชอบเล่นเกม
ดูซีรีส์ก็ได้ดูซีรีส์ก็ วี อาร์ ได้
จริงปะเนี่ย
เดี๋ยวนี้คือสมมุติว่าซีรีส์สยองเงี้ยพังงะนึกออกปะอุ้ย อ้าวซีรีส์สยอง
เฮ้ย อะไร
มันไม่ทัน
อะไร
มันไม่ทัน
เดี๋ยวไม่มีการเตรียมอะไรกันเกิดขึ้น
มันไม่ทันมันไม่ทัน นั่นแหละแล้วนี่ก็มันก็เป็นอย่างนี้เลย
อ๋อฉันรู้ละ อ่าพลอยฉันไม่ใช่เพ
เออ อ่ะ มันไม่ทัน พูดตรงๆนะการที่จะทำอะไรแบบนี้ได้เครือข่ายแม่งต้องเร็วแรงมาก
ถูกต้องค่ะ
เพราะว่าถ้าเราแบบกำลังสามร้อยหกสิบองศานึกออกมาแล้วมากระตุกตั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 กมันไม่ใช่แต่ของเขาเนี่ยคือ
ไม่ได้เลย
smooth
แอสซิล
yeah you know
อ่า
แล้วพี่จะบอกให้ฟังว่าถ้าคุณติดตามอันนี้ต่อไปเรื่อยๆต่อไปลานเนี้ยจะจัดอีเวนต์จริงคือทุกอย่างเป็นตึกแบบนี้แต่เห็นเบลล่าออกงานอีเวนต์อยู่คุณ
ค่ะ
มีคอนเสิร์ตมีอะไรล้ำป่ะ
ล้ำมากนี่มันคือแบบ
โธ่
นวัตกรรมค่ะ
คือ เอ ไอ เอส อ่ะคือคอนเซปต์เขาเลยอะไรที่มันแบบทันสมัยพิเศษสุดเร็วที่สุดแรงที่สุดดีที่สุด
อืม
เอ ไอ เอส เขาจะเสิร์ฟให้คุณทันที
ถูกต้องค่ะที่เว็บ วี เอเวนิว ดอท ซี โอ ค่ะ
Yeah very ปัว
ถูกต้อง
แน่นอนเนี่ย
ไหนแล้วไหนคุณพลอยจะให้ดิฉันกินข้าววิวอะไรคะ
นี่เดี๋ยวฉันจะให้วินวิวกินข้าวค่ะคุณเราก็ตั้งอยู่ตรงนี้เลย
อ่า
อ่านี่เห็นปะ เนี่ยระหว่างที่เราตั้งไปสมมติว่าเบลอยากเห็นเป็นท้องฟ้า เบลก็เห็นเป็นท้องฟ้านึกออกปะอ่า
โอ้ นี่มันลานกว้าง
วันนี้พี่แบบมาพร้อมสาระน้องทำกับข้าวแล้วมานี่แล้ว
อ่า
how to อยู่บ้านไม่ให้เบื่อ
ต้องสั่นกันอีกแล้วเลยค่ะ
นี่เพราะฉะนั้น
เอ้ยจริง ไม่เบื่อจริงทีนี้เราก็จะแบบชิมสปาเกตตี้ของเราแล้วพร้อมกับ
กินกิน
อ่ะ วิวของเราค่ะ
ใช่นี่ระหว่างนี้เราก็จะดูดเส้นเราไป
อ่า
ระหว่างกินไปด้วย เลิศ
โอ้ยตายแล้วเหมือนจริงค่ะก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะไปห้างทิพย์ค่ะ
เลิศ
ก็ขอเรียนเชิญที่นี่เลยนะคะ วี เอเวนิว ดอท โค ค่ะ ก็เป็นที่แรกนะคะที่รวมศูนย์การค้าเสมือนจริงมาไว้รวมกัน สามร้อยหกสิบ องศาได้เลยคุณ แล้วก็มีสิทธิพิเศษต่างๆ พิเศษมากๆสำหรับลูกค้า เอ ไอ เอส นะคะ แค่นั้นยังไม่พอโปรโมชั่นอีกไง ที่มีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนถึง หก พฤษภาคมนี้นะคะปังที่สุดคุณห้ามพลาด
ใช่ เข้าด่วนด่วนมาหาวิธีปิกนิกมาแข่งกัน ถ่ายรูปส่งมาให้ดูด้วยเก๋ๆชิคๆจะกินตรงไหนกินไปเลย
เก๋ๆค่ะ ค่ะมากินต่อแล้วจ้า
ไป